เลขที่ถามมันเข้ามาเยอะอีกเลขหนึ่งที่เกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการย้ายไปรับตำแหน่งที่ใหม่หรือว่าการโปรโมทก็ดีเป็นเลขที่ผู้ใหญ่สนับสนุน วันนี้เรามีมานำเสนออยู่สามเลขซึ่งถ้ามีสามเลขนี้ในทะเบียนรถมั่นใจได้เลยว่าเจริญขึ้นรุ่งเรืองแน่นอนเลขแรกก็คือเลขห้าเก้า เลขนี้จะเป็นเลขที่ผู้ใหญ่เมตตาสูงมากทำงานเป็นระบบคุณคุณจะได้อะไรที่เป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบการไต่ซีการไต่แรงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอายุเท่านี้ได้ตามเท่านี้อายุเท่านั้นได้ตามเท่านั้นได้แน่นอนแต่มั่นใจได้เลยว่าเลขนี้ผู้ใหญ่ไม่ทิ้งคุณแน่นอนเลขต่อไปคือเลขเก้าห้า เลขนี้ให้อิทธิพลเหมือนห้าเก้าเป๊ะเลขนี้คุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนค้ำชูจากผู้ใหญ่สูงมากผู้ใหญ่จะเป็นเหมือนคอยปกป้องคุณคอยเป็นหน้าเป็นตาให้คุณคุณทำอะไรก็แล้วแต่ผู้ใหญ่จะออกมาปกป้องคุณนี่คือเลขที่คุณจะได้จากเลขเก้าห้าซึ่งเลขสองตัวนี้ถ้าคุณมีในงานปุ๊บเหมือนคุณจะมีคนคอยผลักดันอยู่เบื้องหลังที่เป็นผู้ใหญ่คอยสนับสนุนให้คุณก้าวไปในทิศทางที่เขาวางหมากหรือวางเกมเอาไว้ส่วนเลขสุดท้ายหกห้า เลขนี้ถ้าคุณมีในทะเบียนรถปุ๊บการเจรจากับผู้ใหญ่การติดต่องานกับผู้ใหญ่การขอความช่วยเหลือผู้ใหญ่การขอ backup จากผู้ใหญ่คุณจะได้รับอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ใหญ่จะให้ความยินยอมในการช่วยเหลือคุณผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเหมือนเห็นคุณเป็นลูกรักคนหนึ่งมีสามเลขนี้ไว้ชีวิตการงานในสายอาชีพที่ต้องกินเป็นเงินเดือนคุณไม่เรียกว่าไม่อับจนแน่นอน